สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว น้ำยาล้างรถไม่ต้องถูนะ อันนี้ผมซื้อมา3ยี่ห้อ ที่ขายดี ใน Shopee นะ เทียบกันเลยนะ อันไหนดีไม่ดีเพราะผมสงสัยมานานแล้ว ก็เลยซื้อมา3ยี่ห้อ ไม่บอกว่าเป็นของอะไรนะ ดู เดาๆกันเอา เพราะว่า ผมเคยอันเนี้ย ผมเคยซื้อมาใช้ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่า2อันนี้ไม่เคยนะครับ ก็เลยจะเอามาลองเทียบกันดู ว่า จะเป็นยังไงนะมันเป็นน้ำยาไม่ต้องถูนะเขาโฆษณาไว้แบบว่าไม่ต้องถู อันนี้ คือผมจะไปใส่รถนะจะมี3ช่องเนาะ1 2 3ก็จะแบ่งเป็น3ยี่ห้อนะ เดี๋ยวยี่ห้อนี้ก่อน จะฉีดแบบนี้นะ คือดูประสิทธิภาพแบบเต็มๆเลย ยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อที่สอง เอาตรงนี้ ยี่ห้อ ที่สาม อันนี้จะไม่เหนืดเลยอันนี้ออก จะไปทาง เหลวๆ นี่ครับ3ยี่ห้อ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณสัก นาทีหนึ่ง นะแล้วผมจะเอาน้ำฉีดนี่เป็นน้ำ ธรรมดานะ ไม่ได้เอา น้ำแรงดันนะครับจะเป็น น้ำก๊อกน้ำ อันนี้ ความแรง น้ำไม่เท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ไม่ใช่เครื่องแรงดันนะสายยางเฉยๆ โอเค เดี๋ยว รอสักครู่3ยี่ห้อนี้นะเรามาลุ้นกันว่ายี่ห้อไหนจะออกหรือไม่ออกเลย เหมือนที่โฆษณาไว้ ถ้าไม่ออกเลยนี่ก็ ถือว่า หลอกลวงหรือเปล่าเนาะเพราะเขาโฆษณาไว้ว่า ไม่ต้องถูนะ มันต้องไม่ต้องถูเนาะมัน นี่ดู อันนี้เริ่มนี่ ไม่รู้จะออกไหม แต่อันนี้เหมือน ไม่มีวิแววเลยเนาะดู โอเคครับ อันนี้ครบ1 นาทีแล้ว อะไรเนี่ย ผมจะเริ่มฉีดแล้วนะ เอานี่เลย ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ โอเค รอแห้ง รอแห้งแป๊บหนึ่ง เหมือนอันนี้จะออกนะ ดู มันเป็นร่องเป็นรอยไอ้ที่ผมฉีดใส่ อันนี้ก็มีนะครับ ยี่ห้อนี้ก็มี แต่ยี่ห้อนี้เดี๋ยวรอแห้งก่อน ไม่เห็นเลย ครับ นี่ ยี่ห้อนี้ก็เหมือนออก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกแบบ 100% เหมือนที่เราถูดูอันนี้ผมจะเอานิ้วลูบออกนี่ ถ้า 100% จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม นี่ ตรงนี้เห็นไหม มันก็ยังเป็นคราบอยู่นะครับ เป็นคราบอยู่แต่ก็ถือว่าออกแต่ไม่ได้ 100% ครับ เพราะว่าในข้างขวดเขาบอกว่า 80% จะมีรอยที่น้ำยามันกัดออก ส่วนยี่ห้อนี้ ก็เป็นรอยเหมือนกันนี่ครับ เป็นรอยที่น้ำยามันไหลลงมา แต่ไม่ร้อยนะ ถ้า 100% ดูเหมือนถ้านิ้วเราลูบออก อันนี้ก็คือ 100% เนาะ แต่ก็ถือว่าออก อีกยี่ห้อสุดท้าย มันไม่เห็นเลย มันไม่แห้ง ลองลูบดู ก็ถือว่ามันอาจจะอยู่ที่แรงดันน้ำเนาะแรงดันน้ำอาจจะไม่ถึงประมาณนี้ ก็เลือกใช้กันเอาเนาะว่าจะใช้ยี่ห้อไหนยังไงหรือ จะถูเอาเองก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมมันเป็นรถใหญ่เนาะมันซอกแล้วโคลนมันหนาเงี้ยบางทีมันก็ขี้เกียจถูก็ฉีดไปออกสัก 80-70% ก็โอเคแล้วนะไม่ได้หวังออกแบบ 100% เหมือนรถเก๋งรถกระบะเนาะแต่ว่านั้นมันต้องออกแบบหมดจดเนาะแต่นี่มันเป็นรถใช้งานทางดินทางอะไรเนี่ยถ้าออก 70-80% มันก็โอเคแล้ว นี่เลือกใช้กันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ